เราทุกคนต้องก้าวต่อไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเดอะค็อปทั้งโลกค่ะ บอร์ดบริหารสโมสรเอง ทีมงานสตาฟโค้ชนักบอลและอาร์เนอร์ชล็อตค่ะ เดิมทีเราเลื่อนกำหนดการนะคะ ที่ต้องกลับมาเข้าแคมป์รวมตัวกัน แล้วก็กำหนดการออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็คือเป็นวันที่ 8 กรกฎาคมนี้ ก่อนที่เราจะซ้อมกัน แล้วก็จะเริ่ม pre-season ด้วยการอุ่นเครื่องพบกับ Preston North End ก่อนที่จะบินมาเอเชียทั้งฮ่องกงและญี่ปุ่นค่ะสถานการณ์ล่าสุดไม่แน่ใจว่าจะมีเกมที่ลิเวอร์พูลจะพบกับ Preston North End หรือไม่ แต่ถ้าหากว่ามีเนี่ยทาง Preston North End เองก็มีการเตรียมความพร้อมสำหรับเรื่องของพิธีการเพื่อไว้อาลัยเดียโก้ Jota แล้วนะคะ ทีนี้กลับมาในโลกของความเป็นจริงค่ะสถานการณ์ในวันนี้ที่เราอยู่ในช่วงของตลาดซื้อขายนักเตะ แน่นอนว่าคนที่น่าจะสะเทือนใจกว่าใครนั่นคือไมเคิล เอ็ดเวิร์ดนี่เป็นคนที่ค้นพบเดียโก้ Jota เชื่อมั่นในตัวเดียโก้ Jota ว่าจะสามารถสร้างความพิเศษให้กับเราได้ และผู้เล่นหมายเลข 20 ตลอดกาลคนนี้เขาสามารถสร้างความพิเศษให้กับเราได้จริง ๆ ค่ะ จากนี้เราไม่มีเขาแล้วนะคะ แผงเกมรุกทุกอย่างสถานการณ์วันนี้จะเป็นอย่างไร การขาด Jota จะส่งผลอย่างไร และอะไรที่ดูแล้วจะมีความเป็นไปได้บ้างจากข้อมูลทั้งหมดที่ยุ้ยนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้ ชวนคุยและชวนคิดกันเหมือนเดิมค่ะดิโก้ Jota เองเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคนที่ลงสนามเยอะมาก ซึ่งถ้าเราตัดเคียซ่าออกไปดิโก้ Jota เป็นคนที่ลงสนามน้อยที่สุดในแผงเกมรุกทั้งหมด แต่ถามว่าอะไรที่ทำให้เรายังคงเชื่อมั่นในตัวดิโก้ Jota ได้เสมอ มันมีหลุมของ Jota ที่เรามักจะแซวกันนะคะ ว่าเขามักจะลงมาทำประตูในเกมสำคัญสำคัญ อย่างเวลาเกมตื้อๆลงมาเกมเสมอกับ Nottingham Forest 1-1 เขาก็ทำประตูได้ เกมที่เราเล่นในบ้านแล้วเจอกับ Everton ใน Merseyside Derby ล่าสุด ซึ่งเป็นประตูสุดท้ายของ Jota เขาก็สามารถยิงประตูแล้วทำให้เราชนะ 1-0 สร้างความแตกต่างได้ค่ะ หรือแม้กระทั่งในฤดูกาลก่อนๆเกมที่เอาชนะ Tottenham Hotspur ไปได้ 4-3 และก็ท่าดีใจที่ในวันนี้เราก็จะเห็นนักเตะหลาย ๆ คนที่ร่วมกันทำท่าเดียโก้ Jota เมื่อพวกเขาทำประตูได้ทั้งในวงการฟุตบอล และในวงการฟุตซอลไทยลีกด้วยนะคะ กลับมาที่ตรงนี้กันหน่อยค่ะ มันกำลังบ่งบอกถึงความสำคัญอย่างไร ถึงแม้ว่าจะลงสนามน้อยกว่าใคร แต่ Jota คือคนที่ทีมพึ่งพาได้มากที่สุดรองจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ค่ะ ไม่ได้ยิงบ่อยแต่ยิงแม่น และไม่ต้องครองบอลเยอะ ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะ แต่เขารู้ตัวเองว่าอยู่ตรงไหนถึงจะจบสกอร์ได้ เหมือนที่หลายคนบอกว่านี่แหละไม่แปลกเลยที่เคยเป็นแชมป์ในการเล่นเกม แล้วก็เป็นนักกีฬา e-sport คนหนึ่งที่เล่นฟุตบอลได้นิดหน่อยที่เรามักจะแซวกันนะคะ และที่สำคัญค่ะ เขาไม่ต้องอยู่ในฟอร์มที่เทพทั้งฤดูกาลค่ะ แค่อยู่ในสนามเกมก็เปลี่ยนได้แล้วเหมือนเวลาที่เราคิดถึงเกมตันๆ ประตูสำคัญสำคัญ Jota มักจะทำได้เสมอ ถ้าเราขยายตัวเลขออกมาแบบโปรเจกต์ทั้งฤดูกาลสมมุติค่ะ Jota ลงเล่นได้ทั้งฤดูกาลเหมือนซาร่านี่คิดแค่แบบ 30 นัดอย่างน้อย 14 ประตูถึง 16 ประตูต่อซีซั่นเนี่ยอันนี้เรามีให้เห็นแน่นอน มันเลยเป็นสิ่งที่ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยนอกเหนือจากความเสียใจ มันคือการเจ็บใจที่เสียเข้าไปเหมือนกัน ไม่ใช่แค่เพราะว่าเดียโก้ Jota เก่งนะคะ แต่มันหมายถึงว่าในทีมก็ไม่มีใครจบสกอร์ได้เฉียบคมและมีเซนส์ได้เท่าเขาเหมือนกัน มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจเลยว่าตลาดซื้อขายนักเตะตอนนี้ที่ยังมีข่าวกันอยู่ทำไมชื่อ Jota ดูเหมือนจะเงียบกว่าใคร เงียบกว่าดีอาร์สเงียบกว่าดาร์วินนูนเยส นั่นหมายความว่าเรื่องของการจบสกอร์เรายังคงไว้วางใจเขาได้เสมอ ทีนี้กลับมากันต่อว่าถ้าไม่มี Jota แล้ว ใครที่จะมาทดแทนได้ทั้งคุณภาพและสไตล์ ถ้าดูจากชุดข้อมูลในฤดูกาลที่ผ่านมา มันอาจจะดูแล้วยังไม่มีใครที่จะสามารถเข้ามาทดแทนในส่วนของ Jota ได้ด้วยสไตล์การเล่นที่อาจจะไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเราดู list รายชื่อนักเตะอื่นๆ ที่มีข่าวกับลิเวอร์พูลวันนี้ค่ะ คนแรกอย่างฮูเลียน อัลวาเรสที่บอกว่านี่คือคนที่อยากได้ที่สุดกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาอยู่แอตเลติโกมาดริดโอเคเคยอยู่กับแมนซิตี้มีความคุ้นเคยกับฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกประมาณหนึ่งอยู่แล้ว ระบบ pressing การเชื่อมบอล การหาช่องยิงถือว่าครบจบในคนคนเดียวค่ะ และอัตราโอกาสในการเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูหรือ conversion rate เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 23%นี่คือตัวเลขที่ถือว่าเป็นความคมในระดับท็อปของยุโรปค่ะ แต่ค่าตัวเนี่ยอาจจะทะลุ 92 ล้านปอนด์แต่ถ้ามองความคุ้มค่าในระบบของอาร์เนอร์ สล็อตถือว่าลงล็อกที่สุด แต่ถามว่าจะเป็นไปได้ไหม อันนี้ต้องรอลุ้น เป็นไปได้ไหมในที่นี้คือแอตเลติโกมาดริดไม่ได้อยากขายตัวฮูเลียน อัลวาเรสแล้วตัวนักเตะก็ไม่ได้มีท่าทีอยากจะไปเร่งเร้าสโมสรหรือว่าอยากจะขอย้ายนะคะ แต่ต้องยอมรับให้ได้หนึ่งในคนที่ครบเครื่องมาแล้วต่อได้ทันทีฮูเลียน อัลวาเรสอาจจะกลายเป็นคำตอบได้ค่ะ คนต่อมาอูโก เอกิติเก้ค่ะ นี่คือกองหน้าที่ผู้สื่อข่าวในระดับ tier 1เนี่ยออกมาพูดเหมือนกันว่า นี่น่าจะเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลจริงๆ ในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้โอเคด้วยอายุที่น้อยด้วย มาแล้วยังมีโอกาสใช้งานได้อย่างยาวๆฤดูกาลล่าสุดเนี่ยทำประตูให้กับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไป 14 ประตูรวมฟุตบอลยุโรปนะคะ โดยเฉพาะหลังจากเดือนมกราคมเป็นต้นมาที่ไม่มีโอมามามูสเนี่ยอูโก เอกิติเกดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ใช้เวลาประมาณสัก 178 นาทีต่อประตูและ conversion ราวๆ 20%อายุน้อยเคลื่อนที่ดีเล่นในระบบ press ได้สามารถพัฒนาต่อได้ และราคาดูเหมือนจะจับต้องได้ ราคาตัวเลขที่เขาตั้งเอาไว้เนี่ยที่ประมาณสัก 50 ถึง 70 ล้านปอนด์นะคะ อาจจะสามารถกลายเป็นโครงการพัฒนาระยะกลาง สลับดาร์วินนูนเยสได้ สลับโคดี้กักโปได้ ก็ดูมองแล้วอาจจะปรับได้แต่เป็นลักษณะแบบค่อยเป็นค่อยไป คนต่อมาอเล็กซานเดอร์อิซักคนที่หลายๆคนอยากได้มากที่สุดเลยค่ะ กองหน้าเบอร์ต้นๆของพรีเมียร์ลีกในตอนนี้ทำไป 22 ประตูในพรีเมียร์ลีกค่ะ นาทีต่อประตูใน 152 นาที conversion rate 26.5%นี่คือกองหน้าที่จบสกอร์เฉียบ มีความเร็ว เล่นบอลกับเท้าได้ดีมากๆ เคยนำเสนอทุกคนไปแล้ว สื่อทุกเจ้าทำมาเรื่องการเคลื่อนที่ระบบต่างๆ มันเข้ากับระบบของอาร์เนอร์ สล็อตแบบทุกมิติเลยค่ะ ถ้าในเชิงแท็กติกเนี่ยยังไงก็เป็นกองหน้าที่ อาร์เนอร์ชอบค่ะ เล่นได้ทั้งกองหน้าเดี่ยวๆได้ เล่น false nine ได้ เหมาะกับทีมที่มีตัวสอดแทรกจากแถว 2 อย่างฟลอเรนเวียสหรือว่าโดมินิกโซโบสไลซึ่งเราซื้อเข้ามาตั้งใจจะมาเป็นตัวป้อนอยู่แล้ว speed ดีเคลื่อนที่ฉลาดค่ะ แทรกเข้าช่องได้เก่ง ขยับเข้า half space ได้อย่างแม่นยำ แล้วช่วยดึงลายกองหลังเพื่อเปิดพื้นที่ให้ปีกหรือมิดฟิลด์ได้ จบสกอร์ทั้งสองเท้า มีลูกนิ่งด้วย ยิงคมกว่าดาร์วินนูนเยส เล่นง่ายกว่าทั้งนูนเยสและโคดี้กักโป และนี่คือกองหน้าที่มีค่าเฉลี่ยระยะทางวิ่งสูงที่สุดในพรีเมียร์ลีก 8.4 กิโลเมตรต่อเกม นี่ถือว่าโหดมากในตำแหน่งกองหน้า เพราะอย่างเฉลี่ยในทีมเราเนี่ย ดาร์วินนูนเยสอยู่ที่ 6.9 กิโลเมตรค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวางชิ้นส่วน แล้วให้ฟลอเรนเวียตทำเกม และให้ใครปิดจบสักคนก็ต้องยอมรับว่าอเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ยคือคนที่วางไปแล้วมันปิดจบแล้วเป๊ะที่สุดค่ะ แต่ความสำคัญด้วยความที่บอกไปแล้วว่านิวคาสเซิลตั้งค่าตัวเอาไว้สูงมากๆ นี่คือแข้งเพชรเม็ดงามเบอร์หนึ่งของทีมค่ะ ส่วนตัวเชื่อว่าถ้านิวคาสเซิลจะขายเนี่ยจริงๆไม่ได้อยากขายกับทีมที่อยู่ใน top four หรือคนที่ดูแล้วมีโอกาสจะเป็นคู่แข่งกับเขา ถ้าสมมติมีลีกอื่น สนใจตัวเลขที่สูงมากพอแล้วเขาสามารถมาเกลี่ยตัวเลขในการซื้อผู้เล่นรายอื่นได้ในทีม ไม่แน่ ก็อาจจะเป็นลักษณะในเกมออกมาแบบนั้นได้เหมือนกัน สมมติว่าคิดเล่นๆปารีสแซงต์แชร์กแมงสนใจ ถึงแม้วันนี้ปารีสเขาก็แบบฟอร์มดีมากๆ เล่นดีมากๆอยู่แล้วนะคะ แล้วเขามีสิทธิ์จ่ายได้ มันก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นมากกว่าที่จะขายให้กับลิเวอร์พูล ถ้าตัวเซอร์ไพรส์สอดแทรกเนี่ย มันก็จะมี 2 รายชื่อที่เพิ่มขึ้นมา คือมาเตต้าของคริสตัลพาเลสเคยมีคนถามมานะคะ แล้วก็มูนิสของฟูลแลมยิงไป 13-16 ประตูก็ใช้เวลาประมาณสัก 150-165 นาทีต่อประตู conversion อยู่ประมาณสัก 18-20%ก็ดีนะ แต่ยังดีไม่สุด แต่ราคาเนี่ยคือดี 25-30 ล้านปอนด์นะ พร้อมใช้งาน ฟอร์มอยู่ในช่วงขาขึ้น แต่ถ้ามองภาพใหญ่ก็ต้องยอมรับว่ายังไม่ใช่ในระดับพาทีมลุ้นแชมป์ดึงมาเป็น backup ได้ แต่ไม่ใช่ตัวหลักแน่นอน แต่ถ้าเกิดถามนะ จริงๆ วันแรกที่เราได้ Jota มา เราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะสร้างอะไรให้เรามากมายขนาดนี้ หลายๆตัวที่ซื้อแล้วมาอยู่กับเราวันนั้นไม่ได้เป็นตัวที่พวกเราคาดหวังเอาไว้ตั้งแต่แรกจริงไหมคะ แต่เขาสามารถทำได้เกินกว่าที่เราคาดหวัง เพราะฉะนั้นยังไงก็น่าสนใจอยู่ดี สุดท้ายนี่กลับมาถามทุกคนกันต่อค่ะว่า สถานการณ์แบบนี้มันจะยิ่งกลายเป็นตัวเร่งที่ทำให้เราต้องหาตัวรุกเพิ่มหรือไม่ ต้องหากองหน้าเพิ่มไหม หรือรอลุ้นใช้ของเดิมที่มีไปก่อน แล้วซื้อตัวที่ราคาถูกรองลงมามาเป็น backup ถ้าไม่มีคนยิงเวียจะกลายเป็นแค่เครื่องปั้นสวยๆนะคะ แต่ไม่มีใครที่จะปิดจบได้ ทีมมาใช้โอกาสเกินความจำเป็นและไม่แน่ค่ะ บางเกมอาจจะทำให้เสียแต้ม และอาจจะไปถึงผลที่ร้ายแรงที่สุดคือแต้มสำคัญสำคัญอาจจะหลุดมือก็ได้ ใครกันดี และทางออกของสโมสรจะเป็นไปแบบไหนที่คิดว่ามันน่าจะโอเคและเหมาะสมที่สุด ส่งมาคุยกันได้เหมือนเดิมค่ะ